สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับใน My Free People ครับ วันนี้ผมเปลี่ยน location หน่อยนะครับ เห็น background เป็นห้องทำงานผม ห้องออฟฟิศผม เปลี่ยนมาเป็นห้องนั่งเล่นผมบ้างนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเปลี่ยนบรรยากาศให้มันดูน่าจะดูเขาเรียกว่าอะไร ผ่อนคลายบ้างนะครับ ไม่เคร่งขรึมไปด้วยตำรับตำราที่เป็น background จริงๆวันนี้มันเป็นวันสงกรานต์นะครับ เทศกาลสงกรานต์นี่มาสิบสอง น่าจะเป็นสงกรานต์อีฟ <laughs> วันก่อนสงกรานต์นะครับ แล้วก็บรรยากาศน่าจะไม่ค่อยตึงเครียดนะ แต่ไปประมาณเนี่ยบรรยากาศตึงเครียดนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ฟังข่าว แล้วก็เห็นข่าวแล้วก็ อืมโดยเฉพาะข่าวพม่านะครับ ผมได้มีโอกาสฟังข้อสรุปของท่านอาจารย์ น่าจะเป็นศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุรชาติบำรุงสุข ผมว่ามันเป็นโมเมนต์หรือว่ามันเป็นคำวิจารณ์คำวิเคราะห์ที่ผมว่าน่าฟังที่สุดเลย เห็นแล้วมันผมว่ามันมันเห็นภาพว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในสังคมไทยในกระบวนการของของการใช้อำนาจในเมืองไทยนะซึ่งมันก็เกี่ยวโยงกับความเป็นพม่า แล้วผมก็เห็นก็ไปเก็บข่าวเก่าๆแล้วก็มันมีเรื่องของพลังของผู้หญิงคนที่ลุกขึ้นมาโดยเฉพาะเรื่องของพลังของของคนรุ่นใหม่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของเจน ผมได้มีโอกาสได้ดูบทสัมภาษณ์ของไอซ์รัชนกที่เป็นตัวแสบแห่งวงการ Clubhouse ผมก็ไม่ได้มีโอกาสได้เข้าไปฟัง Clubhouse ยังไม่เคยเลย แล้วก็คิดว่าก็อยากจะมีแต่ว่าไม่สามารถ dedicate เวลาได้นะครับ แต่ก็ยังอาศัยติดตามจากที่เขาส่งผ่านกันมา ผมเชื่อว่าก็เป็นแพลตฟอร์มและเป็นช่องทางที่ดีอันหนึ่งนะครับ แล้วผมก็เห็นว่าเฮ้ยนี่นี่คือความคิดของผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้ผมก็ไปดูคำสัมภาษณ์ของเชเอมถูกไหมครับ อันนี้เรายังไม่ต้องพูดถึงผู้หญิงที่เป็นแกนนำทั้งหลายนะนะครับ แล้วก็มาดูตัวแม่อย่างแขกคำผกา โอ้แม่งคือสอง generation นะครับสาม สาม generation นะที่เราเห็นพลังของผู้หญิงในที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองที่มันเกิดขึ้นนะครับอ่าพอดีผมผมฟังสัมภาษณ์ผ่านช่อง Workpoint เออแล้วมีอีกอันนึงก็คือมีเอ่ออะไรนะ แฮชแท็ก อ่ะซึ่งเป็นผู้หญิงที่เข้ามาเล่าข่าวจาก แฮชแท็ก นะซึ่งผมเริ่มฟังของเธอเมื่อประมาณช่วงโควิดนั่นแหละ จนเห็นการเปลี่ยนแปลงของเธอ เขาชื่อเนมมั้งนะครับที่มีแมวอยู่ในระหว่าง ทำแฮชแท็กไปด้วยนะเขาเขาก็มาเล่าข่าวในแฮชแท็ก แล้วก็ช่อง Workpoint ก็เอาไปออกนะครับเขาเขาก็มาสัมภาษณ์ นะครับมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ผู้หญิงสองคน นะครับในวัยใกล้เคียงกัน เรียนจบจุฬาเรียนจบธรรมศาสตร์ นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร บรรณาธิการพิธีกรก็ถามบอกว่าไม่ได้จบราชภัฏนะ <laughs> เขาแซวกัน นะครับ ส่วนน้องผู้หญิงที่ชื่อไอซ์บอกว่าเฮ้ยเราอย่ามาเหยียดกันด้วยสถาบันการศึกษาอันนั้นไม่ดีนะครับอันนั้นก็แซวกันไป นะครับแต่ว่าทั้งสองคนก็อยู่ในวัยที่ใกล้เคียงกัน แล้วมันมีประเด็นคือทั้งสองคนบอกว่า ต้องการที่จะเข้าไปแก้ไขเรื่องการศึกษา คนหนึ่งน้องเนมที่ทำรายการแฮชแท็กบอกว่าเฮ้ยจริงๆก็ประกาศไปเลย อยากเป็นรัฐมนตรีการศึกษารัฐมนตรีว่าการศึกษา นะครับ กระทรวงศึกษานะครับเพราะบอกว่าการศึกษานั้นมันเป็นผลพวง ของไม่ใช่เป็นผลพวงหรอก เป็น กลไกที่สำคัญในการที่จะพัฒนาประเทศซึ่งมันเป็นเรื่องจริงผมว่ามันเป็นเรื่องจริง แล้วก็ผู้หญิงสองคนนี้อันนี้เราไม่ต้องพูดถึงผู้หญิงรุ่นใหญ่ตัวแม่อย่างเช่นคำผกา ซึ่งบังเอิญผมตอนบ่ายผมว่านั่งทำงานไปก็ฟังแก ไลฟ์ไป อันนี้สุดขั้วเลยแต่ว่ามันก็มีประเด็นหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องกับโควิด นะครับแต่ว่าประเด็นอันนั้นอันนั้นเดี๋ยวเราเอาไว้คุยกันเรื่องโควิดในช่วงหลังแต่เราก็คุยกันเรื่องว่า คนรุ่นใหม่ พวกพลังของคนรุ่นใหม่ นะครับโดยเฉพาะ ผู้หญิงคนที่ชื่อไอซ์รัชนกเนี่ยนะครับ เขาก็บอกว่าเขาไม่เขาไม่ได้คิดอะไรมาก เขาเพียงแต่ว่าเขามาตั้งคำถาม แล้วก็ต้องมีคนตอบ ก็ตอบให้ดีแล้วกันถูกไหมครับเหมือนกับพลังของของ เด็กชูสามนิ้วอ่ะเขาตั้งคำถาม ยูก็ตอบคำถามไปสิ ถ้ายูตอบได้ก็ตอบไป ถ้าตอบไม่ได้ก็ก็ต้องยอมรับว่าตัวเองตอบไม่ได้ก็หาหนทางแก้ไขกันไป ผมเขาก็บอกว่าวิธีที่อยู่กับคนรุ่นใหม่เนี่ยมันก็คือการ การตอบคำถามของเขาอย่างมีเหตุและผล แล้วจริงๆแล้ว คนเราเนี่ยไม่ว่าเราจะมีไม่ไม่ว่าเราจะช่วงอายุเท่าไหร่กันเนี่ยเราเนี่ยคือเป็นคนรุ่นเดียวกัน นะครับแล้วแล้วจริงๆแล้วมันก็มีการโต้ตอบกันระหว่างว่า ในขณะที่คนรุ่นเก่าเนี่ยกำลังควบคุมชีวิตคนรุ่นใหม่ ถูกไหมครับแต่ว่าเขาคนรุ่นเก่าไม่ไม่เข้าใจคนรุ่นใหม่แล้วไม่เข้าใจอนาคต ทำทำอย่างไรนะที่จะให้คนรุ่นใหม่มีส่วนกันในร่วม ในร่วมในการรวมกัน ดำเนินการเพื่อจะวางแผนอนาคตของประเทศ ก็คืออนาคตของประเทศมันก็ขึ้นอยู่อนาคตของคนรุ่นใหม่เนี่ยแหละครับ อันนี้ผมว่ามันเป็นประเด็นที่แยบยลนะ แล้วผมก็เห็น พลังจริงๆแล้วเขาก็จริงๆคนรุ่นใหม่ก็สามารถตอบอะไรหลายๆอย่างได้อย่างมีเหตุผล นะครับแต่ว่าถ้าจะตอบด้วยเหตุผลของคนรุ่นเก่า จากในอดีตนะครับจากในอดีตมันก็คงไม่สามารถตอบโจทย์อะไรต่างๆที่อยู่ในปัจจุบันซึ่งคนรุ่นใหม่ยังใช้เฟรมเอ้ยคนรุ่นเก่าคนรุ่นผมอ่ะก็ยังใช้เฟรมความคิดในอดีต มาจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน นะครับอันนี้แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่คนรุ่นใหม่พยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไร พยายามที่จะ เขาเรียกว่า พยายามที่จะ ชี้ให้เห็นว่า มันมีการอยู่ร่วมกัน นะครับ การที่เราสามารถที่จะแชร์วิสัยทัศน์ หรือว่าแชร์ชีวิตถึงแม้จะอยู่ในช่วงเอาถึงแม้จะอยู่ในช่วงอายุ แตกต่างกัน นะครับ ได้อย่างมีเขาเรียกว่าได้อย่าง ผสมประสานกันไปแล้วได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย ผมเชื่อว่าประโยชน์ส่วนรวมของคนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าคนต่างอายุเนี่ย ผมว่ามันปรับเปลี่ยนแล้วก็แชร์กันได้ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือคนรุ่นเก่าต้องใจกว้างแล้วก็รับฟัง แล้วก็ต้องยอมรับว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว นะครับแล้วก็ชีวิตข้างหน้าของคนรุ่นเก่าไม่มี เพราะคุณจะต้องตายไปแต่ชีวิตข้างหน้าของคนรุ่นใหม่มันยังอีกยาว เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนรุ่นเก่าควรจะทำก็คือสร้างชีวิตที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่ based on ความต้องการของคนรุ่นใหม่ไม่ใช่ความต้องการของคนรุ่นเก่า เพราะเราต้องยอมรับว่าชีวิตในอดีตกับชีวิตปัจจุบันนั้นมันไม่เหมือนกันแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเป็นมุมมองหนึ่งที่ผมได้ความคิดมาจากคนรุ่น ใหม่ที่เล่าให้ฟังถึงคนรุ่นเก่านะครับ คราวนี้ส่วนเรื่องเกี่ยวกับพม่าเนี่ยผมผมผมชอบใจ ท่านอาจารย์สุรชาติบำรุงสุขมากเลย คงไม่เล่าอะไรให้ฟัง จะอาจจะโพสต์คลิปไว้แล้วก็ไปฟังท่านอาจารย์เล่าเพราะว่า มันทำให้เราสามารถเห็น ความมันทำให้ผมเห็น เขาเรียกว่าอะไร หนึ่ง ความสำคัญของเหตุการณ์พม่าที่ประเทศไทยที่จำเป็นที่จะต้อง จัดการอย่างระมัดระวัง ถูกไหมครับเพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันจะเกิดขึ้น นะครับแล้วมันก็ เป็นผลในระดับแมกโคร นะครับแต่ว่าถามว่าแล้วทำไมมันเกิดขึ้น เขาเปรียบเทียบกันว่ามันอาจจะเป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆขนาดซีเรีย ที่เกิดขึ้นใกล้ๆบ้านเรามันมีการโอ้โหมันฆ่ากันโหดเหี้ยม แล้วผมก็เชื่อว่าคนไทยเราคงไม่ถึงขั้นนั้น แต่สุดท้ายคนไทยเราจะต้องเอาตัวรอด จากเหตุการณ์เหล่านี้ปกป้อง นะครับไม่ให้เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นเหมือนกับที่เกิดให้ให้ให้เหตุการณ์ในพม่าเนี่ย มันต้องเป็นตัวอย่างมันต้องเป็นสัญญาณต่างๆที่จะทำให้เกิดขึ้น คือผมเนี่ยมีความคิดเดียวกับท่านอาจารย์สุรชาติอย่างหนึ่งว่า ถ้ามันตกลงกันไม่ได้มันก็ต้องทหารลุยกับทหารหรือความรุนแรงลุยกับความรุนแรง แต่ถ้ามันสามารถตกลงกันได้ นะครับถ้าถ้ามันสามารถตกลงกันได้มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ความขัดแย้งนี่แหละครับคือคือคือประเด็นสำคัญที่ ที่เราเราจะต้องหาจุดจบ หาผลประโยชน์ร่วมผมผมเชื่อว่าทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากผลประโยชน์ร่วมเท่านั้นเองนะครับ ก็เออแล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งที่ท่านอาจารย์สุรชาติได้พูดถึงว่า ไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับมันไม่ได้เป็นเพราะว่ามันมันมันไม่ได้เป็นเพราะว่าเรา คือมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องประเทศเรา alone ในอะไรอีกหลายๆอย่าง นะมันมีผลประโยชน์อยู่มันมีจุดเชื่อมโยงอยู่จุดสำคัญ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราต้องคิดว่าวันนี้ จุดศูนย์กลางของ ของอาเซียน จุดศูนย์กลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันไม่ใช่กรุงเทพ แต่มันอยู่ที่เนปิดอร์เขาบอกอย่างนั้น เออ เพราะตรงนี้เหตุการณ์ต่างๆมันถูกโยไปตรงนั้นแต่บทบาทของไทยเราไม่มี ท่านอาจารย์บอกว่าเราคิดไม่หมดเราคิดไม่ลึกซึ้งพอ เรามองมองคนไม่สามารถ connecting the dot เวลาเราตัดสินใจที่จะทำอะไร หรือจะทำอย่างไรในเหตุการณ์ตรงนั้นซึ่งผมบอกว่าโอเคผมผมก็ไม่ได้ pay attention หรือว่าให้ความสำคัญในการที่จะวิเคราะห์แต่ว่าถ้าถ้าเรามา connecting the dot ดู อะไรหลายๆอย่างที่ที่ที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่แค่เหตุการณ์ภายในการปฏิวัติภายในประเทศไทยหรืออะไรต่างๆทั้งหมดนะครับ เพราะที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมีคนถามผมว่าแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะให้ความสำคัญหรือว่าเรา connecting the dot มันยังไง ผมก็จะตอบว่าไอ้เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่แต่ละคนมีบทบาทที่แต่ละคนเรียกร้องอ่ะ มันใช้ลำดับความสำคัญแล้วมันมีความเกี่ยวโยงกันยังไง คือทั้งสิ่งของทั้งหมดเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในเพลน หรือในระนาบเดียวกันมันอาจจะมีหลายๆระนาบมันมีการเชื่อมโยงกันในระนาบเดียวกันและการเชื่อมโยงระหว่างระนาบ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นระนาบใหญ่คือระนาบของประชาชน ระนาบของความอยู่ดีกินดี ไม่ว่าจะเป็นระบอบการปกครองใดๆไม่ว่าจะเป็นใครปกครองในระนาบนี้แหละครับเป็นระนาบที่สำคัญ ที่จะขับดันทั้งระนาบบนระนาบและในระนาบทางด้านขวางบนลงล่างทั้งหมดเนี่ย คือประชาชน ตราบใดที่ประชาชนยังไม่อยู่ดีกินดี นะครับ เรื่องราวต่างๆที่อยู่รอบๆนะครับเรื่องราวต่างๆที่อยู่ต่างระนาบก็ยังไม่สำคัญเท่ากับความอยู่ดีกินดีของประชาชนซึ่งอยู่ในระนาบที่สำคัญที่สุด ระนาบที่ในการขับเคลื่อนเพราะวันนี้เราเรียกร้องอะไร เราเราบอกปัญหาอะไรต่างๆที่เราต้องการต้องตอบคำถามว่าสิ่งสิ่งนั้นมีผลกระทบต่อประชาชนส่วนใหญ่อย่างไรบ้างเท่านั้นเองนะครับ ก็คิดว่าคงแชร์กันสำหรับในวันนี้นะครับสำหรับฉากใหม่นะครับแต่อาจจะย้ายไปฉากเก่าอันนี้ขึ้นกับวันและเวลาที่ผมว่างที่มานะครับโอเคครับแล้วพบกันใหม่ครับใน My Free People ครับ